อืม
แทนที่จะไปกำเงินซื้อแพงๆ ซื้อมือสองราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับโอ้นี่แม่ง
ครับ รถปีเก่าคุณรู้ไหมกระบะคันนี้เท่าไหร่
อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
เออป้ายแดงหกแสนเหลือสี่หมื่นบาท
เนี่ยตอนนี้มันใช่จุดเปลี่ยนหรือยังที่แบบว่าจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยคนจะเริ่มไม่ซ่อมแล้วบ้าง
อีกห้าปีข้างหน้ารถมันก็อาจจะเป็นการใช้แล้วทิ้งไปในอนาคตซึ่งเป็นไปได้แต่
เอาเดือนหนึ่งเนี่ยรถมันมีเข้าออกเยอะมากน้อยขนาดไหนพี่
ก็ปกติสยามอินเตอร์เนี่ยตัวเลขเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งน่าจะประมาณอยู่ประมาณสักหมื่นคัน
หมื่นคัน
หมื่นคันปีนึงเกือบแสนคัน
อีกสิบปีรถมือสองจะหายไปจริงหรือเมื่อคนนิยมของใหม่ถูกกว่าดีกว่าอย่างเทคโนโลยี อี วี โอ้โหเดี๋ยวนี้ล้ำๆกันเท่านั้นไม่เน้นซ่อมกันแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเอาว่าเดี๋ยววันนี้พาไปหาคำตอบกันครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ อี วี ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดมาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้าสี่ล้อสอนเริ่มต้นจากศูนย์เลยสนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้นะผมตามมาถึง เอส ไอ เอ นะฮะสยามอินเตอร์การประมูลนะครับอยู่ที่รามคำแหงนะสำนักงานใหญ่นะครับที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของรถมือสองเลยก็ว่าได้นะเพราะรถที่ถูกยึดจากไฟแนนซ์เขาก็จะมาประมูลแล้วก็เอาไปซ่อมขายกันนะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบรรทุกนะครับซึ่งวันนี้นะเราก็มีหลายคำถามที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยพอรถ อี วี มานะฮะเทคโนโลยีก็ใหม่วิ่งได้ไกลขึ้นและถูกลงเรื่อยๆแล้วอย่างนี้รถมือสองจะเป็นยังไงเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับผู้รู้กูรูกันเลยดีกว่านะครับไปเลยนี่ลานประมูลอยู่ตรงนี้ นี่เข้ามาลานประมูลพี่เอ็มสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเวล
โอ้โหนี่
เป็นไง
นี่ต้องบอกว่านี่คือพี่เอ็มนะฮะ
อ่า
ผู้ก่อตั้งเอสไอ
ครับ
เอ และเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือบอกว่าเห็นพี่ในหลายๆช่องนะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเฮ้ยรถมือสองเป็นยังไงรถอี
ครับ อ่า
วี มาเป็นแบบไหน
ครับผม
โอ้โหคนรู้จักพี่เอ็มค่อนข้างเยอะนะครับ
พอสมควร
โอ้โห
ในระดับหนึ่ง
นี่คือลานประมูลที่ผมบอกว่าเข้ามานี่คือใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมมันไม่มีรถเลยอ่ะพี่ตรงนี้
อ้าวประมูลออนไลน์
อ๋อออนไลน์
วันนี้ประมูลรถบรรทุก
อ่ะ
ประมาณ หนึ่งพัน คัน
หนึ่งพันคัน
หนึ่งพัน คันออนไลน์
คือเดี๋ยวนี้โลก
ออนไลน์ใช่
การประมูลรถไม่ต้องเอารถมาโชว์แล้ว
โอ้โหรถบรรทุกเวลรถบรรทุกสิบล้อหัวลากวิ่งในลานไม่ได้
อ๋อ
ฉะนั้นเขาอยู่หน้างานแล้วประมูลออนไลน์หมดอ่าแล้วคนอยู่ออนไลน์เป็นร้อยร้อยคน
อ๋อ โอ้โห
อ่าเดี๋ยวนี้เขาจะเน้นออนไลน์เป็นหลักรู้ไหมออนไลน์เนี่ยคนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ใช่หน้าร้านนี่ยี่สิบถึงสามสิบเองนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้โลกการประมูลรถมันเป็นออนไลน์ไปหมดแล้ว
อ่าเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> ใช่
อยากให้พี่เอ็มพาดูอาณาจักรหน่อยได้พี่ผมมาครั้งแรกเลย
ครับ จ้ะยินดียินดียินดี
อ่ะงั้นเดี๋ยวเห็นตรงนี้มันมีรถเดินอยู่
มาเดี๋ยวเราเดินดูกันเดินดูกันนะ
อ่ะนะครับ โหเยอะมากเลยพี่
ใช่ ใช่สามสิบไร่เอง
สามสิบไร่
สามสิบไร่เรามีอย่างนี้ประมาณสักห้าสิบสาขา
ห้าสิบสาขา
ใช่ ทั่วประเทศนะ
เรียกว่าของพี่เนี่ยเป็นการประมูลรถที่น่าจะใหญ่อันดับต้นๆของประเทศแล้วนะพี่
ใช่ประมาณหนึ่งในสามประมาณนี้ใช่
ผมถามผมถามหน่อยพี่ไอ้ที่เห็นในลานจอดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเอาเดือนหนึ่งเนี่ยรถมันมีเข้าออกเยอะมากน้อยขนาดไหนพี่
อืม ก็ปกติสยามอินเตอร์เนี่ยตัวเลขเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งน่าจะประมาณอยู่ประมาณสักเกือบหมื่นหมื่นคัน
หมื่นคัน
หมื่นคันปีนึงเกือบแสนคัน
โอ้โห
ใช่วันหนึ่งก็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 เป็นพันนะ
อ่าวันหนึ่งเป็นพัน
ก็เป็นอ่าเป็นเป็นหลายหลายหลายร้อยอ่ะหลายร้อยอ่าหลายร้อย
มันมีรถอะไรบ้างพี่ในกลุ่มเนี่ยที่ถูกยึดมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถอะไรอ่ะมีอ่ะมีผมว่ามันมีมอไซค์มีรถบรรทุกอ่ะที่กำลังประมูล
อ่า เก๋งกระบะ
เก๋งกระบะ
มีหมดอ่ะ
แล้วกลุ่มไหนเยอะสุดพี่
กลุ่มไหนเหรอตอนนี้ผมว่าถ้าจะเยอะสุดน่าจะเป็นรถกระบะนะ
อ่ะ
เมื่อก่อนกระบะสามสิบ สี่สิบตอนนี้มาล่อห้าสิบ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่
กระบะเยอะมาก กระบะเยอะมาก
นี่นี่ก็เห็นอยู่นี่กระบะ
ใช่ ใช่
กระบะเยอะนี่กระบะทั้งนั้นกระบะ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 
ใช่ เพียบเลย
อัน เพียบหมดเลยนะฮะ
ใช่
ผมถามว่าอย่างปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเกี่ยวด้วยไหมว่ามันไม่ดีรถ
เออ
อี วี เข้ามารถมันเลยเยอะหรือว่ามันยึด อยู่แล้วอะพี่
ใช่ใช่ใช่ซึ่งคือเศรษฐกิจมันไม่ดีตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาใช่ไหมแล้วการปล่อยสิน
อ๋อตั้งแต่โควิด
การปล่อยสินเชื่อที่มันแบบว่าปล่อยโอเวอร์
ครับ
มากๆเลยเนาะมันก็ประทบประดงประดังเข้ามาฉะนั้นมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมไม่ดีพอไม่ดีปุ๊บรถมันก็ยึดเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
ผมว่ามันเป็นทั้งโลกด้วยนะ
ครับ
เออเป็นทั้งโลกเพียงแต่ว่าตอนนี้พอรากหญ้าไม่ดีปุ๊บรถกระบะมันเลยเปอร์เซ็นต์การยึดมันเยอะกว่า
อ่า
รถเก๋งอ่าฉะนั้นราคารถกระบะนี่จะตกกว่ารถเก๋งนะ
โอ้โห
อ่าณปัจจุบันจะเห็นว่ายอดขายของแบรนด์ดังๆอ่ะตกกัน
อ่ะ
สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
น่ากลัวมากเวล
อ่ะ โอ
เออ้
ผมถามหน่อยแล้วไอ้การเข้ามาพี่บอกว่าตั้งแต่โควิดใช่ไหมแล้วการเข้ามาของรถ
ครับ
อี วี มันส่งผลมากน้อยขนาดไหน
โหส่งผลเยอะเลยรถ อี วี นะเพราะรถ อี วี เนี่ยต้องบอกว่ามันดั้มราคาลงมาเรื่อยๆถูกไหมแต่พอดั้มราคาเรื่อยๆปุ๊บมันก็มีผลกระทบกับราคารถมือสองใช่ไหมรถมือสองก็ราคาตกลงมาเรื่อยๆเหมือนกันหลักการเดียวกันเลย
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า อ่า วันนี้มีรถเข้ามามากขึ้น
เออ
พอรถเข้ามาแล้วเขาต้องไปทำอะไรกันต่อพี่เห็นบอกว่ามีเอาไปตรวจเช็คไปซ่อม
อ๋อแน่นอนโดยปกติขั้นตอนกระบวนการเนี่ยเวลารถเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องตรวจสภาพรถก่อนใช่ไหมตรวจสภาพรถว่าอุปกรณ์เป็นยังไงมีอะไรบ้างตรวจเกรด
ครับ ครับ อ่า
A B C ตรวจสภาพรถเสร็จก็ไปเก็บเข้าโกดังนะเก็บเข้าโกดังเสร็จ่ก็รายงานทางเอ่อทางไฟแนนซ์ต่างๆที่ส่งรถเรามานะรายงานไปว่าอ่ารถเป็นยังไงประเมินราคาเท่าไหร่อะไรยังไงในกระบวนการการทำงานเนาะ
ครับ อา ครับพี่ แสดงว่ามันมีการให้เกรดด้วยป่ะพี่
อ่า อ๋อแน่นอนรถทุกคันต้องให้เกรดอยู่แล้วเพราะมันไม่งั้นไม่มีเกรดประเมินราคาไม่ได้
อ๋อนี่นี่คือเขาให้เกรดอย่างนี้เลยเหรอพี่อ๋อนี่
ใช่อันนี้จะเป็นลำดับรถเกรดจะอยู่ในใบรายการ
อ่าเกรดอยู่ในการ
อ่าไม่มีอะไรอันนี้เป็นแค่โน้ตของเราเฉยๆให้เข้าใจได้แต่เกรดมันจะอยู่ในรายการว่าเป็นเกรด A B C D ยังไง
โอ
ใช่จะประมาณนั้น
้โอ้นี่เขากำลัง inspection เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่จุดนี้ก็เป็นจุด inspection นะก็คอยตรวจรถว่าเป็นรถเกรดอะไรยังไงเนาะในส่วนหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ก็รอการตรวจนะฮะใช่
มันมีกี่เกรดครับพี่ผมถามหน่อยเกรดกับราคามันมีผลมากน้อยขนาดไหน
มีผลแน่นอน เพราะมันจะมีรถเกรด A B C D
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
E
อ่า
นะฮะมีผลราคาแน่นอนเพราะอะไรครับ
อ่า
รถที่สภาพดีๆเลยเกรด A เกรด B เนี่ยมันจะเป็นสภาพที่รถเรียกว่าพร้อมใช้
ครับ อ่า
เนาะก็เรียกว่าทำสี สองสาม ชิ้น
อ่าทำสีสองสามชิ้น
เรียกว่าเอาไปเก็บงานนิดหน่อยล้างตั้งขายเลยพอเกรด C เนี่ยอาจจะมีโดนบ้างโครงสร้างนู่นนี่นั่น
อ่า
หรือเกรด
อ่า
C เป็นรถซากเกรด D เป็นรถซากอย่างเงี้ย
ครับ
มีผลราคาต่างแน่นอน
อื
อ่าสมมติว่าราคาเกรด
ม
A เกรด B อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เกรด C อาจจะประมาณสัก
ครับ
แปดสิบ
อืม
อ่าพอเป็นเกรด D อาจจะประมาณสักสี่อ่าเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าราคา หกสิบประมาณนี้
โอ
มันจะมีผ้ลมันจะมีผลต่อราคาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าทำมากทำน้อย
อืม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 
อ่า
มีรถแบบไหนที่พี่แบบไม่เอาเลยไหมแบบไอ้อันนี้ไปแล้วมันไม่ได้ราคา
ไม่เอาเลยยังไม่เคยมี เพราะว่ารถที่ส่งเข้าประมูลเนี่ยมันมีตั้งแต่รถ
อ่ะ
สามเดือนยึดจนถึง สามสิบ ปียึด
สามสิบเดือนจนถึงสามสิบปี
มันมันมีหมดเลยมันโอ้โหช่องว่างมันมันมันมีหมดเลยฉะนั้นรถทุกคันเวลาประมูลได้บริษัทก็มีรายได้คันละหมื่นหนึ่งเนาะในส่วนรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็คันละพันพันห้าร้อยบาท
อ่า อ่าอ่า
ฉะนั้นรถทุกคันเนี่ยขายได้หมด
ครับ
ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับราคา
โอ
รถทุกอย่างขายได้หมดอยู่ที่ราคา
้ อ่า อยู่ที่ราคา
เดี๋ยวที่ราคาอยู่ที่ราคาใช่
โอ้เออพอพูดถึงราคาผมถามนิดนึงว่าตอนนี้นะถ้าพูดถึงราคารถมือสองเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าไม่นับก่อนรถ อี วี มา
ครับ
ราคามันลงมีแบบมีแบบเป็นพันทัดฐานไหมว่าเอ้ยมันลงปีละกี่เปอร์เซ็นต์แต่พอ
อืม
อี วี มามันลงมากกว่าเดิมไหมอ่ะผมถามก่อน
คือคือปกติแล้วเนี่ยมันมันตอนนี้โครงสร้างมันถูกบิดเบือนเนาะ
ครับพี่
กลไกกลไกณวันนี้กับเมื่อสามปีห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ
อืมอืมอืม
คือปกติเนี่ยรถใหม่ป้ายแดงเวลสังเกตดีๆรถป้ายแดงพอออกรุ่นใหม่มาปุ๊บ
ครับ
ราคามันเพิ่มขึ้น
อ่า
เห็นไหมไม่ได้เชนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่า อ่า
พอตอนนี้รถ อี วี มาแม่งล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 ง
ซื้อก็บอกว่าซื้ออะไรนะซื้อก่อนประหยัดก่อนซื้อทีหลังประหยัดกว่า
ถูกต้องมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนะ
เออ
ซื้อหลังถูกกว่า
เออ
ราคาออกใหม่มาถูกลงเรื่อยๆมันก็มีผลกลไกราคาก็เลยถูกบิดเบือนไปเมื่อก่อนเนี่ยปีหนึ่งลดมาสัก
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยเฉลี่ยนะครับแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยหายไป
ครับ
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สามสิบนี่คือ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเพราะว่า
อันนี้ทุกกลุ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นจากทางภาครัฐเนี่ยประคับประคองในเรื่องการช่วยเหลือผู้เช่าซื้อโควิด
อ่า
อ่ะก็ประดังเข้ามาเศรษฐกิจก็ไม่ดี
ครับ อืม
ถูกไหมมันแล้ว อี วี ก็ปรับราคาลง
อ่า อี วี ก็ดั้มเข้ามาอีก
มันโดนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
หายคันละเป็นแสนอ่ะ อืม
อย่างนั้นหมายความว่าจะมาโทษ อี วี อย่างเดียวว่า อี วี มามันทำให้ราคาลงไม่เกี่ยวมันแค่ส่วนหนึ่ง
อืม ส่วนหนึ่ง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 แต่เป็นส่วนที่เยอะนิดนึง
ส่วนหนึ่ง อ่า อาจจะเป็นส่วนที่มีปัจจัยกระทบเยอะนิดนึง
ส่วนที่เยอะ <laughs> ใช่ใช่
โอ้เพราะเมื่อกี้พี่อ่าพี่เอ็มบอกว่ามันทำให้โครงสร้างรถ เปลี่ยน
ถูกถูก
บรรทัดฐานใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือ
ถูก
ซื้อใหม่แม่งเลยถูกกว่าดีกว่า
ถูกกว่าดีกว่า
เออ
ซื้อช้ากว่าถูกกว่าดีกว่าแต่หมายความว่าเวลอย่าไปรอนะไม่ใช่เราจะรอแบบรถใหม่เงี้ยมึงก็ไม่ต้องซื้อรถเด็
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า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 ครับ
เพราะมันก็ถูกลงเรื่อยๆแต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันอาจจะปรับราคาต่ำสุดอย่างที่บอกไว้ว่าอาจจะเหลือคันละ
อ่าครับ
ห้าแสน บาท
ครับ
อ่าแล้วก็เรื่องของการชาร์จเนี่ยอาจจะชาร์จครั้งหนึ่งแล้ววิ่งได้นานไปเลยเมื่อก่อนชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ร้อยกว่าโลตอนนี้
อ่า อ่า ครับ
สองพัน โล
อ่า
อนาคตอาจจะชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้เป็นหมื่นโลก็ได้หรือเป็น
อ่า
auto charge ก็ได้อ่า
อ่า ซึ่งอันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
เปลี่ยนไปแน่นอนเปลี่ยนไปแน่นอนเมื่อเราคุยตอนต้นๆไงว่าต่อไปเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้โห อ่า
ใช้แล้วทิ้งวันนี้ใครซ่อม
โอ้โหนี่ผมมาเลยจะมาคุยกับพี่พี่เอ็มเรื่องนี้แหละครับว่า
ถูก ครับ
เฮ้ยพอวันนี้เนี่ยเราพูดถึงว่ารถ อี วี มาเนี่ย
อืม
มันทำให้อันนึงเนี่ย เกิดคำถามว่าวันนี้เราจะเห็นว่ารถมือสองเนี่ยเริ่มอ่ะเต็นท์เริ่มค่อยๆไม่ไหว
ครับ อืม
เริ่มปิดตัวไปก็บ้างมากแล้วนะครับแล้วบอกปีนี้มันเป็นปีที่
อ่าอืมอืมอืม
เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนจริงๆ
ใช่
อ่ะมันผมก็เลยเกิดคำถามว่าเออว่ะ วันนี้เหมือนเราซื้อรถไฟฟ้ารถเหมือนอารมณ์เราซื้อรถใน mindset เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
พอซื้อปุ๊บ
อืม
แม่งเทคโนโลยีใหม่แม่งออกมาเลิก
ถูก
เสือกดีกว่าเผลอแม่งทำราคาถูกลงมาอีก
ถูก ใช่ถูกต้อง
อ่ะ เมื่อพอเมื่อกี้พี่เอ็มเลยพูดบอกว่าอ่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้พอเราซื้อ
อืม
มันกลายเราต้องทำใจว่ารถมันราคาจะร่วง
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้ของโลกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าแรกๆเลยนะพี่นะเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยสามสิบปีเนี่ยคือ
อืม อืม
เรายังเอาทีวีไปซ่อม
ถูก
อ่ะยุคที่อมรเฟื่องฟู
ใช่
อ่ะเราเอาทีวีเอาเครื่องเล่นคัสเซ็ตไปซ่อมตอนนี้ผมนึกภาพไม่ออกว่าเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ใช่ ใช่ ก็ซื้อแล้วทิ้งเลยอ่ะ
ซื้อแล้วทิ้ง
มันถูกมากอ่ะ
อันนี้พี่ก็มองว่ารถจะเป็นอย่างนั้น
เอ้าทีวีเมื่อก่อนจอแบนเคยเห็นไหม เท่าไหร่แสนกว่าสองแสน
อ่ะอ่ะ
ตอนนี้จอแบนหมื่นกว่าบาท
เออ
ห้าสิบห้านิ้วหกสิบนิ้วแล้วใครจะมาซ่อมอ่ะ
เออ เออ
เออมันก็ประมาณนี้คือคือต้องบอกว่าการแข่งขันในด้านธุรกิจนะครับคนพยายามผลิตของให้ปริมาณมากๆเทคโนโลยีดี
ครับ อ่ะ
ขายให้เยอะๆ
ครับ
ก็ราคาถูก
อ่ะ
นั่นแหละคือธุรกิจ
อ่า
ฉะนั้นมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนฉะนั้นรถมันก็อาจจะเป็นการใช้แล้วทิ้งไปในอนาคตซึ่งเป็นไปได้แต่มันไม่หมายว่ารถมือสองจะหายไปจากตลาดเมืองไทย
อ่ะ
อาจจะไปอีกสิบปีสิบห้าปีในอนาคตก็ว่ากันไป
แล้วพี่คิดว่าอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนที่พี่มองว่าเนี่ยตอนนี้มันใช่จุดเปลี่ยนหรือยังที่แบบว่าจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยคนจะเริ่มไม่ซ่อมแล้ว
ยัง
จะมีสัญญาณอะไรบ้าง
อีกห้าปีข้างหน้า
อีกห้าปีห้าปีอีก
อีกห้าปีข้างหน้าไม่เกินห้าปีข้างหน้าอันที่หนึ่งราคารถต่ำกว่าห้าแสน
ห้าปี ราคารถต่ำกว่าห้าแสน
สองการชาร์จแล้วครั้งหนึ่งแล้วใช้ได้ตลอดไป
อ๋อชาร์จแล้วไม่ต้องไปเติมอ่าถ้ามีเทคโนโลยีที่มัน
ใช้ได้ตลอดไปมันจะ auto charge ลนวนไปในระบบไปเรื่อยๆอันนั้นน่ะคือ
อ่าอ่าอ่า อ่า จุดเปลี่ยน
ในเมื่อในเมื่อเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัว อี วี คุณไม่ต้องเสียค่าไฟ
ครับ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำมัน
อ่า
อะไรแล้วเนี่ยมันประหยัดสุดๆแล้วแล้วราคามันถูกมาก
อ่า ครับ อืม
ใหญ่จะต้องมีมือสอง
โอ้โห
นะอันนั้นเรามองถึงอนาคตนะความเห็นส่วนตัวนะ
อ่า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 
อ่าความเห็นส่วนตัว
ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ใช่
ถ้าเราเห็นสัญญาณสองอันนี้
ใช่
พี่บอกเลยว่ามือสองเตรียมเลยเตรียมล่มสลาย
คือมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆค่อยๆปรับไปคือตอนนี้รถคุณรู้ไหมเมื่อก่อนรถสามสิบปีเราขายได้
ค่อยๆปรับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้รถเกินสิบห้าปีเริ่มราคาตกลง
อืม
เมื่อก่อนรถสิบห้าปีราคาเจ็ดแปดหมื่น
อืม อ่าอ่า
ตอนนี้เหลือราคา สองหมื่น
ครับ
สามหมื่น
อืม
มันถอยลงมาเรื่อยๆต่อไปรถเกินสิบปีอาจจะขายไม่ได้ต่อไปเกินห้าปีอาจจะขายไม่ได้
ครับ อืม อ่า
มันจะเป็นนวัตกรรมนี้ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆเพราะว่าในเมื่อของใหม่ของดีมันถูกกว่า
อ่าถูกกว่าและดีกว่า
อ่ะใหญ่จะต้องมาซ่อมรถ
คนแม่งซ่อม โหนี่แม่ง
รถปีเก่าคุณรู้ไหมกระบะคันนี้เท่าไหร่
อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
สี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
เออป้ายแดงหกแสนเหลือสี่หมื่นบาทรถสิบห้าปีขึ้นเห็นปะ
อ่า อ่า
ราคากลายเป็นอย่างนี้ไปเลยนี่ยกตัวอย่างนะ
ราคา โอ้โหนี่คือตัวอย่างเพราะจำได้ไททันตอนออกมาผมยังทำงานอยู่เลย
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้นี่เหลือ
ราคาไหมอย่างเงี้ย
เละเทะไปอย่างนี้
ถูกต้องอันนี้คือราคาจากลานประมูลบอกก่อนนะแต่ราคาที่ไปตั้งหน้าร้านเขาอาจจะต้องไปรีโนเวทปุ๊บเนี่ยอาจจะไปขายราคา
อ่าอ่าอ่า อ่าไปบิ้วไปอะไรอ่า
เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่
อ่า
แล้วแต่ขายที่ไหนแต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีต่อไปในอนาคตมันเข้าถึงหมด
ครับ
ตั้งแต่ประเทศพัฒนาแล้วกำลังพัฒนาด้อยพัฒนามันไปหมด
อ่าอ่าอ่า
อ่ามันไปหมด
โอ้โห ผมแอบถามนิดนึงนะครับว่าอย่างวังรถเนี่ยอย่าง
ครับ
worst case ที่สุดเนี่ยอย่างที่พี่ยึดกันมาเนี่ยเราเห็นว่าอ่ะพอวันนี้รถเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมาอย่างรวดเร็วมีบ้างไหมที่แบบมันแทบไม่เหลือราคามีไหมตอนนี้
อืม ครับผม อืม มีคือ
ในมือของพี่ในพอร์ตของพี่อยู่เนี่ย
มีคือเรายังเคยประมูลเมื่อครั้งที่แล้วไปเนี่ย
ประมูลเท่าไหร่พี่
เริ่มต้นศูนย์บาท
ศูนย์บาทพี่ได้อะไรครับพี่ทำธุรกิจหรือการกุศลครับเนี่ย
เออ ก็ ก็คือไฟแนนซ์เขาคืออย่างนี้รถมันจอดมานานถูกไหมพอมันจอดมานานปุ๊บเนี่ยมันขายไม่ได้
อ่า อ่า
พอมันขายไม่ได้ก็หมายความว่า
ด้วยอะไรพี่ปัจจัยอะไร
พอเขาขายไม่ได้ด้วยราคาด้วยสภาพของมัน
อ่าด้วยราคาด้วยสภาพด้วยปีอ่า
ถูกไหมครับ พอสภาพกับราคาปีมันไม่ได้รถมันเกินยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยนั่นหมายความว่าเขายิ่งจอดเนี่ยเขาไปฟ้องร้องฟ้องร้องผู้เช่าซื้อไม่ได้
อ่า อ่า
เขาต้องผลักรถออกไป
อ่า
สมมติผู้เช่าซื้อมีหนี้อยู่แสนหนึ่ง
โอ้
ถ้ารถคันนั้นไม่ถูกขายก็ฟ้องแสนหนึ่งไม่ได้
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดศูนย์บาทปุ๊บ ก็เท่ากับผลักไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เขาไปฟ้องผู้เช่าซื้อแสนหนึ่งได้
อ่า
ฉะนั้นเขาต้องผลักออกไปและตัวเราเองก็ต้องผลักรถออกไปเพราะอะไรรถหนึ่งคันเวลถ้ามันอยู่กับเราสิบปีอะ
อ่า ครับ
เท่ากับเรามีค่ามีดูแลค่าแบบนั้นค่าจอดมันมหาศาลฉะนั้นแจกฟรียังต้องให้เลยเพื่อให้ออกจากสต็อกเราไปในโกดังมี
โอ้
สามหมื่น คัน
พระเจ้า
แล้วถ้ามีรถอย่างนี้หมื่นคันเวลต้องเช่าที่กี่ร้อยไร่
พระเจ้า โอ้โหอันนี้คือ
แล้วเดือนกี่ล้าน
อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้อง มันถึงต้องผลักออกไปทุกเงื่อนไข
อ่า
นะครับแต่มันไม่ใช่ทุกคันนะ
ครับ
คือมันต้องยอมรับว่าสภาพไม่ดีจริงๆปีเก่าจริงๆมันก็ต้องผลักออกไปแบบนั้น
อ่ะ ครับอ่า
อ่าแต่พอเราตั้งแต่ทำคอนเทนต์มาอ้าวเฮ้ยคนมาซื้อกลายว่าจากศูนย์บาทไม่มีคนเอาจบ สามหมื่น
อ่ะ
ตอบไม่ได้
อ่ะ
เพราะการประมูลเนี่ยมันขึ้นอยู่ใครจะมาพ่อค้ามาหรือคนซื้อใช้มา
อืมอืมโอเคครับ
อ่าประมาณนั้น
โอ้ถือว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงมากๆนะกับจำนวนรถยึดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ
ใช่
อี วี ที่เข้ามา
ใช่
ทีนี้ผมถามพี่เอ็มบ้างว่าอนาคตนะครับคิดว่าปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
มันจะเป็นยังไงครับหน้าตาของเรื่องรถยึด
เป็นคำถามที่ดีมากครับเวลคืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับในระบบเราเนี่ยนะครับที่เราขายรถใหม่เนี่ยประมาณ แปดแสน คัน
อ่า
เนาะที่ผ่านผ่านมานะครับแปดแสน
ครับ
คันนะครับแล้วรถที่มาเทรดมือสองประมาณสัก สองแสนกว่าคันได้แต่คุณรู้ไหมว่ารถยึดที่ผ่านมาปกติเนี่ยปีประมาณสัก
อืม
สองแสนห้าหมื่น
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยสามแสนห้าหมื่น
ครับ
ปีหกหก สามแสนห้าหมื่น
เบียวหกสาม
ปีนี้ปีหกเจ็ดถูกไหมก็ตกประมาณสัก
อ่า
สามแสน
ครับ
ปีหกแปด สามแสน ปีหกเก้า สามแสนผมคาดเดาว่ารถอย่างเงี้ยจะยึดประมาณ
อืม
สามแสน ประมาณแบบนี้ไป
ก็
ซึ่งนี่คือชะลอแล้วนะประนอมหนี้แล้วนะ
อ่า อ่า
ธนาคารคือพยายามผ่อนปลนสุดๆแล้วนะ
อ่า
ฉะนั้นผมบอกว่ารถยึดในอนาคตเนี่ยเยอะ ปริมาณเยอะแน่นอนเพราะเศรษฐกิจแบบเนี้ย
ครับ
นะครับเรายังไม่เห็นท่าทีเลยว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรเท่าที่คุยกับทาง พี่ๆธนาคารไฟแนนซ์ในวงการกันฉะนั้นรถยึดในระบบประมูลเนี่ยผมว่ามีเยอะ
อืม อ่า
มีเยอะพอสมควร
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างนี้มันจะมีโอกาสที่จะเอาไปปล่อยหรือจะทำให้ตลาดมันสตั๊กไหมอะพี่
ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าต้องบอกอธิบายก่อนว่าราคารถเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กลไกตลาด
อ่า
ราคาหนึ่งร้อยบาทคนไม่ซื้อก็เหลือแปดสิบ แปดสิบไม่ซื้อก็เหลือห้าสิบ ห้าสิบไม่ซื้อก็เหลืออาจจะเหลือสิบบาทหรือแจกฟรีในอนาคตก็ได้
อ่า อ่า ครับ ครับ
ฉะนั้นผมว่าราคาเนี่ยมันปรับไปตามกลไก
อืม
แล้วมันก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาสนใจธุรกิจนี้เพราะต้องบอ่กนะธุรกิจนี้มันมันน่าสนใจ
อา อ่า
คือกำไรมันยังอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ถือเป็นธุรกิจที่ดี
ครับ อ่า
ณวันนี้นะอ่าใช่
ครับครับก็คือยังมีตลาดอยู่ยังมีความต้องการแค่อยู่ว่ากลไกมันยังไปได้ถ้าราคามันเหมาะสม
ถูก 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 ถูกใช่ใช่ใช่
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องท้าทายแล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะสำหรับตลาดรถยนต์หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเศรษฐกิจที่
ครับ ใช่ ใช่ อืมอืมอืม อืม
drop ลง
ครับ
กำลังซื้อที่ drop ลง
ใช่
คนซื้อไม่ไหว
แต่ต้นทางเนี่ยเบลต้องเข้าใจกับต้นทางของ
อืม
ผู้เช่าซื้อที่โดนยึดรถ
ครับพี่ อืม
นะครับและต้องขายทอดตลาดมันต้องมาผ่านบริษัทประมูลหมดเลย
อ่า ครับ
พอผ่านประมูลเสร็จปุ๊บนั่นก็หมายความว่าส่วนต่างเนี่ยเขาก็จะไปฟ้องผู้เช่าซื้อถูกไหมครับอ่านั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าถัดไปคือคนที่มาซื้อรถไปขายทำธุรกิจนั่นคือเต็นท์รถถูกไหมครับอาจเป็น
อ่า ครับ อ่า
modify ทำกำไรก็ว่ากันไป
อืม อ่า
ฉะนั้นยังไงต้นทางเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแหล่งที่น่าสนใจอยู่เพราะยังเข้าสู่ลานประมูลปีหนึ่งเกือบ
อืม
สามแสน คันนี่ถือว่าตัวเลขมหาศาลนะที่โกดังมีรถอยู่
ครับ
สามหมื่น คัน
อ่า
สาขาเกือบห้าสิบสาขาทั่วประเทศ
ครับอ่า
และสำคัญสุดคือรถบรรทุกแม่งเยอะมาก
อ่า
สยามอินเตอร์มีรถบรรทุกประมาณ สามพัน กว่าคัน
ครับ
โหมันเยอะมากเลยนะเยอะที่สุดในประเทศไทยนะ
อืม โหนี่ถือว่าเยอะมาก
อ่าเยอะเยอะมากเยอะมาก
ถ้าวันนี้นะครับผมว่าวันนี้คนได้ข้อมูลได้เห็นภาพแล้วว่าเอ้ยเรื่องของรถมือสองเป็นยังไงการเข้ามาอะไรคือคีย์สำคัญและตลาดหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อืม ครับ
อยากให้พี่เอ็มนะครับฝากถึงคนทางบ้านหน่อยครับว่าเอ้ยวันนี้ถ้าสำหรับใครที่กำลังอยากจะซื้อรถอ่าที่อยากจะมีรถเนี่ยอยากให้มีมุมมองยังไงบ้างพี่ว่าเอ้ยจะรถมือสองดีไหมหรือซื้อของใหม่ดีกว่าหรือพี่มีมุมมองยังไงเรื่องของการจัดการ
ครับ อืม คือ คือเอางี้ดีกว่า
อ่า
ในชีวิตผมเนี่ยไม่เคยซื้อรถป้ายแดงนะ
อ่า
ซื้อแต่มือสองตลอดนะเพราะอะไรครับณวันนี้สมมติว่าเวออกรถมาป้ายแดงราคาหนึ่งล้านบาท
ครับ อ่า
พอมาผ่านการประมูลแม่งเหลือห้าสิบ
อ่า
หกสิบ
ครับ
ไม่เกิน
อ่า
ก็ถูกกว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
ถูกป่ะอ่าแล้วคุณอีก
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปทำอย่างอื่นได้นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่คือ สี่ห้า แสนบาทเลยนะ
ครับ
ถูกป่ะฉะนั้นรถมือสองที่ยึดมาสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสภาพดีมาก
อืม อืม
สภาพเหมือนป้ายแดง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูก
อ่า
นะครับอันนี้เราพูดถึงในประมูลนะแต่
อ่าคือรถไม่ใช่จะพี่จะบอกว่ารถมันไม่ใช่ทรัพย์สินมันเป็นสิ่งที่มันเสื่อมค่าลงการซื้อรถมือสองดูแล้วคุ้มกว่า
ใช่ ถูกต้อง คุ้มกว่าในมุมมองผมว่าคุ้มกว่าแต่รถใหม่คุณซื้อปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้คุณมาขายคุณหาย
อ่า อ่า
สามสิบสี่สิบ
โอ้โห
ก็ล้านหนึ่งคุณหายไปสี่แสนอ่ะทันทีเลยอ่ะ
อ่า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 
อ่ามันอย่างนั้นเลยฉะนั้นรถมือสองก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ยังมีงบจำกัดหรือคิดว่าอยากได้รถดีคุณภาพก็มาที่ประมูลสยามอินเตอร์ได้
ซึ่ง อ่า
นะครับ
นะครับในวันนี้นะต้องขอบคุณพี่เอ็มนะจากทางทีม เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลสำนักงานใหญ่รามคำแหงนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับเบลครับขอบคุณมากครับ
อ่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับที่บอกว่าตลาดรถมือสองอีกสิบปีจะหายไปจริงหรือไม่คนจะเห่อของใหม่จริงหรือเปล่านะเพราะว่าถูกลงดีขึ้นหรือมือสองซื้อดีกว่านะแทนที่จะไปกำเงินซื้อแพงๆซื้อมือสองราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับคิดยังไงสามารถแสดงความเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม ครับ
ซับสไครบ์กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะประวัติของพี่เอ็มนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาสัมภาษณ์กันอีกนะครับ
ครับ ยินดี
จะพามาดูกันอีกสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ